บทวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้ วันที่ 20 มกราคม 2564 โดยอาจารย์เฮียยุทธจากเพจ The Search เทรดทองโดยเจ้าของร้านทอง ราคาทองคำรีบาวด์ขึ้นมาทดสอบเส้นแนวต้าน Trendline 1850 เหรียญในตอนนี้ ตรงจุดนี้จึงเป็นจุดที่นักลงทุนจะต้องใช้ในการเลือกฝั่งว่าจะอยู่ฝั่งซื้อหรือฝั่งขาย ดังนั้นให้ Wait and see รอดูการทดสอบแนวต้าน 1850 เหรียญในครั้งนี้ ว่าจะผ่านไปได้หรือไม่ แนะนำนักลงทุนให้ Wait and see รอดูการทดสอบแนวต้าน Trendline 1850 เหรียญว่าราคาทองคำจะสามารถผ่านขึ้นไปได้หรือไม่ เพื่อทำการเลือกฝั่งในการเปิดสถานะในการลงทุนซื้อขาย กล่าวคือ ราคาผ่านได้คือฝั่งซื้อ buy ราคาผ่านไม่ได้คือฝั่งขาย sell จุดทำกำไรและจุดตัดขาดทุนวันนี้ แนะนำให้ wait and see รอการเลือกฝั่งก่อน แนวรับแนวต้านในวันนี้ มีดังต่อไปนี้คือ แนวรับที่ 1 1,842 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,832 เหรียญ แนวรับที่ 3 1,820 เหรียญ แนวรับที่ 4 1,807 เหรียญ และแนวรับที่ 5 1,800 เหรียญ สำหรับแนวต้าน แนวต้านที่ 1 1,850 เหรียญ แนวต้านที่ 2 1,857 เหรียญ แนวต้านที่ 3 1,864 เหรียญ แนวต้านที่ 4 1,890 เหรียญ และแนวต้านที่ 5 1,900 เหรียญ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านสำหรับการติดตาม และสามารถรับชมการไลฟ์สดได้ในครั้งต่อไป ในวันที่ 25 มกราคม ในเพจ The Search เทรดทองโดยเจ้าของร้านทอง ขอบคุณมากๆค่ะ